ก่อนหน้านี้เมื่อโปรแกรมที่เราเปิดใช้งานอยู่ค้าง เมื่อเราต้องการจะปิดเราก็จะต้องเข้าไปที่ Task Manager แล้วก็ไปคลิกเมาส์ขวา บนโปรแกรมที่เราต้องการจะปิดแล้วก็เลือกไปที่ End Task แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราสามารถจะตั้งค่าให้มีเมนู End Task เมื่อเราคลิกเมาส์ขวาบนโปรแกรมที่เราเปิดอยู่ที่ Task Bar ได้ มันก็จะมีเมนู End Task ให้เราเลือก ในการจะกำหนดให้มีเมนู End Task ให้เราคลิกเมาส์ขวาที่เมนู Start แล้วก็ไปที่ Setting ไปที่ System for Developers จากนั้นไปที่ End Task ให้คลิกเป็น On ต่อไปเมื่อโปรแกรมค้างให้เราไปคลิกเมาส์ขวา บนโปรแกรมที่เราเปิดใช้งานอยู่ มันก็จะมี เมนู End Task เราสามารถจะคลิกไปที่ End Task เพื่อปิดโปรแกรมที่ค้างนั้นได้นะครับ ก็สร้างความสะดวกให้กับเรามากยิ่งขึ้น